โอเคครับก็กลับจุดกันด้วยในผมกินดีฮะกันเฉยผมจะเก็บไก่หน้าโอ้ยครับหนึ่ง ครับ เช่นเคยครับ ผมจะหยุดผมครับ ไปกดว่ามาไง มาเลยมาดีมาดี กดมาเลยกดไปเลยแหละเพื่อน โมเลนเหรอวะไอ้แค่ขาตั้นนะเล่นโมเลนวันเนี้ย เล่นโมเลนไอ้แค่นี่โมเลนมา ไปกอบเลนนู่นเอ้ยกูจะโมเลนนี่ยันเลยยันไหนยันไตเลย นี่โมเลน มาตีโมเลน นี่ เลดกรู มาแล้วโมเลน ดูเบิร์ด ดีอ่ะโอ้มีเริ่มเกมกันได้เลย นี่แหละพี่มาแล้วน้องชายพี่จุติแล้ว ติ๊กเกอร์กดเลย อะไรไม่รู้ มาแล้วมาแล้วมาดี ถึกก้าผมนะมา ไหนดิมาดิมาดิ เปี้ยง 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 เป๊ะอ้อเปี้ยงเปี้ยง เปี้ยง เปี้ยงกระโดดหลบเปี้ยง เปี้ยง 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 มาที่เด็กแรก กระโดดดิมาดิกระโดดตอดไปตอดไปดิเป็นไงนะเจ็บไม่ได้กินเด้อ ก็ต้องเบา มาดิกระโดดไต่เลยนี่กูก็รวยมากระโดดไต่เลยหมอ ขี้เฟี้ยวพอ กระโดดบินเลยนี่กระโดดเมาเลยกระโดดไต่เลยกระโดดคู่เลยกระโดดคู่ กระโดดยิงตายตายมันตายก่อน เกิดออกดีเอาตายเลยแม่งเลย ไม่น่าเล่นเยอะเลย เล่นเยอะไปหน่อยตายเลย รอบ มาแล้ว เอ็นเน็ต ไอ้มาดิสิก็ ยิงแบบแวะ ตอนนี้คือลูกชิ้นนี่คือมันปอง มันลูกชิ้นระเบิดเจ้าเปล่าลูกชิ้นติดระเบิดอ่ะ ยิงป้อม ยิงป้อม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  นี่นะนี่นะโชว์ยืนตัวโดดยิงหน่อยเป็นไงนะ ตกใจดี ยี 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 แบบไปตรงเป้าหมายโอ้ต้องผมไปโดดเลยหมดเลย มันจะเกียง โป้งกระโดดหลบปัง ปัง ปุ้มปุ้มปุ้มมาดิยิงติบินติยิงยิงติหนอ นั่นแหละตั้งแต่ไม่ตายด้วยมั้งเลย แต่โอ้ นั่นแหละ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 กลับบ้านมาน้ำหมดกับเดือน อยู่หน่อยดีวะ นั่นแหละนั่นแหละเออ กระโดดกระโดดแพงเลย เนี่ย ไม่ดินเอาเกินไม่ดินไม่ดิน โป้งโป้ง โป้งโป้งโป้ง ไปยันตี ตายไม่ตายมั้งเออนั่นแหละตัวไอ้นั่นแหละเออ งั้นตีพี่แรงไหม ตีโหดไปนะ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  โป้งโดดลบ ไปควิกเกอร์ออก ตั้งกลางกัดได้ไปเลยนะแม่ง ไม่การตีตีโดนตั้งกลางกัดได้อะ โป้ง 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 นี่ดาวดวงคือไม่ได้ยังไงแต่วิธีรูปนี้คือแกนตีอีสกิลทอง แถวคือจะวาบออก ผมลอยจะลอยบนคือบอล อ๋อตายไหมเนี่ยเออร้อยคิด เพื่อนอันตี ตีได้จุดสอง ที่ต้นระยะทาง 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 โป้งโป้ง โอ้เจ็บยูนี่นะเดี๋ยวผมเราผมฉลาดของเกมมองออกมาไม่ต้อง ตอนนี้กำตัวมองเนาะ มาเรือไม่เต็มไม่กล้าบวกว่ะ มาดูวะ เป็นไงนะเนี่ยเต็มก็บวกได้เต็มก็สู้ได้ที่จะไม่ได้คิวแต่ก็ต้องแต่ก็ หัวเทปอยู่มา มาดิ คือก็คิวผมที่ใครได้มีคิวผมดี โป้ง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  มาดิอันตีลบตีลบ ยิงยิงยิง เอื้อว่ามันยิงยังไง ก็คิวฉี่ไม่ก็คิวแม่งเอาเกินฉันผมก็แตกควายหลังตู้ม เดี๋ยวเล่นชอบทางของจีเป็นเมกาคิวอ่ะ โหพี่กีแต่ตาจะแตก กดไลค์เลยกดไลค์ทุกคนเลยนี่ไงนะ ฮะ เมกาคิว ฉี่ไม่ใช่เหรอ ใครได้เมกาคิว ฉี่ไม่ได้เมกาคิวไม่ใช่เหรอ มันด้วยฉี่เมกาคิวไม่ใช่เหรออ๋อแอซิดเมกาคิวครั้งแรก โอเคครับจบแค่นี้ครับถ้าชอบก็ตามไปเจอคลิปใบจ้าทุกคน